ให้กำลังใจหนุ่มกะลาค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวของหนุ่มคนนี้นะคะ ทุกคนต้องรู้จักตัวเขากันเป็นอย่างดีค่ะ เขาคนนี้เองก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการแข่งขันดนตรีตั้งแต่เด็กๆเลย และเขาก็ประสบความสำเร็จค่ะ มีผลงานเพลง มีอัลบั้มเป็นของตัวเอง มีแฟนคลับที่อย่างมากมายกันเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็เป็นคุณพ่อในวัย 40 ปีแล้วค่ะ แต่งงานกับแฟนสาว ใครติดตามอินสตาแกรมจะเห็นถึงความอบอุ่นในของครอบครัวนี้กันอย่างมาก ล่าสุดทำเอาแฟนๆก็แห่แสดงความเสียใจกันอย่างมาก หลังจากที่หนุ่มกะลาออกมาโพสต์ว่า ใจหายมากครับ พี่เป็นนักสู้และผู้หญิงที่แกร่งที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก พี่เป็น FC ที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยมีขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่ผ่านมา ขอบคุณที่พี่ตามดูคอนเสิร์ตของผมแทบจะทุกคืน ขอบคุณรอยยิ้ม สัญญาว่ารอยยิ้มนี้จะอยู่ในใจผมเสมอ หลับให้สบายครับพี่นก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่แฟนคลับคนนี้คอยสนับสนุนเขาอยู่ตลอด จะเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ